รู้หรือไม่ว่าสถานที่ลึกลับแห่งสุดท้ายของโลกใบนี้อยู่ที่ไหน ที่นี่คือบันไดที่ยาวที่สุดในโลก ที่ทำให้คุณสามารถเดินทางจากจุดที่สูงที่สุดบนทิเบต ไปยังจุดที่ต่ำที่สุดได้ ที่เมืองแห่งนี้แห่งเดียว ในระยะทางไม่ถึง 100 กิโลเมตร สามารถทำให้คุณสัมผัสได้ถึงทั้งฤดูหนาวแบบขั้วโลก ไปจนถึงฤดูร้อนจัดแถบศูนย์สูตร ที่นี่คือเมืองเมด็อก เป็นเขตปกครองตนเองทิเบต ทางภาคตะวันตกของจีน ตั้งอยู่ใต้เทือกเขาหิมาลัย เป็นเมืองเพียงแห่งเดียวที่ติดกับประเทศอินเดีย และยังเป็นเมืองเพียงแห่งเดียวในทิเบตที่สามารถปลูกกล้วยได้ด้วย จุดที่สูงที่สุดในเมด็อก คือยอดเขาหนานเจียปาวา ตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกของแนวเทือกเขาหิมาลัย ซึ่งอยู่เหนือระดับน้ำทะเลถึง 7,782 เมตร ถูกปกคลุมด้วยหิมะตลอดทั้งปี ส่วนจุดที่ต่ำที่สุดในเมด็อก มีความสูงอยู่เหนือระดับน้ำทะเลเพียงแค่ไม่กี่ร้อยเมตรเท่านั้น บริเวณแถบนั้นจึงมีอุณหภูมิสูง อากาศร้อนจัดจนผิวแทบไหม้ เนื่องจากเมด็อกมีลักษณะภูมิประเทศเป็นเทือกเขาสูงหลายลูก เป็นเมืองเดียวที่ไม่มีถนนเชื่อมจากข้างนอก เปรียบเสมือนเมืองที่ลึกลับแห่งเดียวในโลก ในปี 1970 รัฐบาลจีนสร้างถนนสายแรกขึ้นมา แต่สภาพถนนนั้นย่ำแย่ เนื่องจากเส้นทางบนภูเขาค่อนข้างคดเคี้ยว ทำให้ถนนถูกดินโคลนถล่ม หรือน้ำแข็งหิมะปิดกั้น จนก่อให้เกิดอุบัติเหตุอยู่บ่อยครั้ง ทางรัฐบาลจีนจึงประกาศโครงการขุดอุโมงค์ใต้เทือกเขา ผ่านภูเขากาลงลา ในปี 2009 ก่อสร้างแล้วเสร็จในปี 2013 มีความยาวของอุโมงค์ถึง 3,310 เมตร ช่วยล่นระยะเวลาในการเดินทางจากที่ต้องขับอ้อมภูเขา 4-5 ชั่วโมง เหลือเพียง 4-5 นาทีเท่านั้น อุโมงค์ใต้เทือกเขาแห่งนี้จะสามารถพาคุณจากโลกน้ำแข็งหิมะ ไปยังโลกป่าฝนเขตร้อนได้ คุณจะได้สัมผัสกับน้ำตกและพืชพันธุ์ต่างๆ ที่คุณแทบไม่เชื่อสายตาเลยว่าทิเบตจะสามารถปลูกพืชพันธุ์เหล่านี้ได้ อย่างเช่น ต้นชา ข้าว พริก มะนาว เป็นต้น ธรรมชาติของที่แห่งนี้สวยงามดั่งโลกแห่งเทพนิยาย มีหุบเขาที่ใหญ่และลึกที่สุด เรียกว่าหยาหลูฉางปู้ ด้วยความยาวถึง 504.6 กิโลเมตร และลึกถึง 6,900 เมตร มีแม่น้ำที่สูงที่สุดในโลก มีต้นกำเนิดจากธารน้ำแข็งและหิมะที่ละลาย เรียกว่าหยาหลูฉางปู้เจียง หรือที่เรียกว่าแม่น้ำพรหมบุตร ที่แห่งนี้ยังมีบิดาแห่งภูเขาทั้งมวลบนแดนหลังคาโลก ถูกเรียกว่าหนานเจียปาวา ในภาษาทิเบตหมายถึง หอกแทงทะลุฟ้า เป็นภูเขาที่สวยที่สุดในจีน ในระยะเวลา 1 ปีจะมีเพียง 24 วันเท่านั้น ที่จะมองเห็นแสงอาทิตย์สาดส่องทั่วภูเขาได้อย่างชัดเจน ที่นี่มีประชากรเพียง 20,000 กว่าคนเท่านั้น เรียนโรงเรียนเดียวกัน ที่พักอาศัยใกล้เคียงกัน และถนนเข้าออกก็มีแค่เส้นเดียวเท่านั้น หากออกจากตัวเมืองเมด็อกจะเรียกกันว่าลงบันไดจากสวรรค์ และเมื่อเข้าเมืองเมด็อกจะเรียกกันว่าถนนสู่สวรรค์ ในโลกนี้มีแค่เมืองเดียวที่ชื่อเมด็อก แต่เมืองเมด็อกที่เดียวก็รวบรวมทั้งโลกไว้แล้ว เที่ยวเมืองเดียวก็เหมือนเที่ยวทั่วโลก ไว้ลองมาเที่ยวสถานที่มหัศจรรย์แห่งนี้ที่เรียกว่าเมด็อกกัน รู้จริง เที่ยวจีน ติดต่อเรา tour chotchuang การท่องเที่ยว